ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รัก เคารพทุกท่านนะท่านผู้ฟัง รายการของแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึง เลขเด่นฟันธงหัวใจหลักของสลากกินแบ่งรัฐบาลบนนะครับงวดนี้ ประจำงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมขอฝากคำเตือนสักนิดหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ข้อมูลที่ท่านเห็นนี้ทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะ นี่คือสิ่งที่แอดหนุ่ยทำสรุปสุดๆนะเอามาให้ท่านได้ชม หวังจะเป็น ของขวัญปีใหม่นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ งวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับ ก่อนไปรับชมนะ อยากจะให้ดูผลงานความแม่นยำที่แอดหนุ่ยทำไว้ให้ชมนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปดนะ ผมเป็นคนอีสานนะ <laughs> พอเริ่มชกชกไม่ถอยนะนักมวย <laughs> เป็นอย่างนั้นมวยอีสานขึ้นชื่ออยู่แล้วเหมือนกันกับเวลาผมพากผมก็พากไม่หยุดนะไม่มีเบรกนะ ฟังทันก็ทันนะ บางคนคอมเมนต์บอกว่าเออ ให้พูดช้าหน่อยอ้าว หนุ่มสกลคนอีสานผู้น่ารัก นะ พอเริ่มต้นชกก็เร็วรวดเลย นะงวดที่ผ่านมานะของแอดหนุ่ย ดึงไปที่ห้าสองตัวดึงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสองชุดตัวดึง ตัวที่วงกลมอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะนะห้า หก นะนี่แหละคือตัวที่เน้นนะครับออกไปที่ห้าสองสองห้านะครับ นี่คือตัวดึงตัวเด่นนะครับสแกมเมอร์ยังไม่หมดนะ เอฟ ซี นะพี่น้องที่รักทุกท่าน เมื่อวานยังมากวนอยู่นะยังมากวนแอดหนุ่ยช่องแอดหนุ่ยอยู่ ทำทีเป็นขอนั่นขอนี่ไปเถอะไอ้น้องเอ้ย ไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะ นะฝากเตือนไปยัง เอฟ ซี ของแอดหนุ่ยนะมันจะมาในรูปแบบไลน์นะ ขอเข้ามาในรูปแบบไลน์คิดชั่วๆนะ คิดชั่วๆไม่ต้องทำนะไม่ต้องทำผมว่ามึงก็คนไทยเหมือนกันนั่นแหละอย่ามาทำทำไม ไปหากินนะไปหาแสวงหา อาชีพอ่ะ มีเยอะแยะนะมีเยอะแยะ แม้มัน จะได้นิดได้หน่อยได้น้อยดีกว่าไปปล้นคนอื่นเขานะ ยังมีนะครับฝากเตือนไปในรูปแบบไลน์ในรูปแบบโทรศัพท์ นะในรูปแบบที่จะเข้ามาใน Facebook ของเรานะครับ เมื่อวานเมื่อวานเข้ามาตอนเช้าเลยวันนี้นะวันนี้ตอนเช้าเลยวันหยุดกำลังอารมณ์ดี นั่งกินกาแฟหาตัวเลขดีๆกับเด้งขึ้นมาอ้าวยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนไปยังพี่น้องนะครับถ้าเห็นอะไรแปลกๆบล็อกเสียนะอย่าไปโต้ตอบเขา ถามคำสองคำมาในรูปแบบว่าขอเลขนั้นเลขนี้อ่ะ เราก็ใจดีเราก็ให้ไปอ้าวไม่ใช่เอาตัวนู้นอ้าวชีพหายนี่ไม่ใช่แล้วนี่หว่า ไอ้เลวนี่หว่า <laughs> ขอโทษนะที่พูดอย่างนี้คือเราทำให้เราอารมณ์เสียไปเลยนะครับเรากำลังคิดหาตัวเลขดีๆ โอเคครับนี่ฝากคำเตือนก่อนปีใหม่นะ ผมก็บอกว่าหยุดเสียนะหยุดเสียอย่าไปทำเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ งวดที่ผ่านมาของผมเข้าไปที่ห้าสองสองห้านะ อันนี้งวดนี้นะครับเป็นงวดใหม่ของงวดวันที่สิบหกนะครับสิบหกธันวาสองห้าหกและแปด เป็นงวดสุดท้ายของปีนะครับส่งท้ายปี แอดหนูทำตัวเลขออกมาให้ท่านแล้วนะงวดนี้ผมตัดน้อยสุดเลย คิดว่า ถ้าฟ้าดินเทวดาช่วยนะรวยไปด้วยกันนะมีไม่ถึงขั้นรวยนะเอาแค่มีเงินเที่ยวปีใหม่ฉลองกับลูกๆหลานๆก็พอแล้วนะอย่าไปโลภนะของสิ่งเหล่านี้มันเป็นเงินเทวดา แล้วแต่ท่านจะประทานให้ <laughs> แอดหนุ่ยพูดอย่างนั้นนะมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะ ทำเป็นอาชีพนะไม่ใช่นะครับเป็นงานเสริม ที่เราควรจะมีเอาไว้เท่านั้นเองนะครับ ผมจึงบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมอย่าไปปักใจอะไรมากมาย สำหรับเลขงวดนี้แอดหนุ่ยวางหลักของแอดหนุ่ยไปแล้วนะให้เข้าไปดูในยี่สิบห้านะโครงสร้างยี่สิบห้าชุด วางหลัก สิบหน่วยไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในนี้นะ มันสลับที่ก็ ก็ให้ไปดูตัวเก่านะไปปรับดูโครงสร้างยี่สิบห้าก็แล้วกัน เรามาดูเลยนะครับมาเริ่มเลยว่าสิ่งที่เราเอามาตัดนะผมวางหลักไว้แล้วนะสิ่งที่ผมเอามาตัด งวดนี้นะผมยืนตัวนี้นะบอก เอฟ ซี ให้เข้าใจเลยว่างวดนี้ เข้าก็เข้างวดนี้แหละ <laughs> ผิดก็ผิดเนี่ยผมผมเลือก ผมติดตามเขามาสองปีนะเขาก็เข้าดีอ่ะนะเขาก็เข้าสุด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 ของเขาแหละนะ งวดนี้ผมเลยเอามาเป็นตัว ตัดนะ ผมยืนเลยเอาเป็นตัวยืนนั่นก็คือ เลขเงินล้านนะห้าหกเจ็ดแปด นะ ผมเอาเป็นตัวยืนห้าหกเจ็ดแปดนะ เลขเงินล้านนะครับ ที่จะเอามาให้ เอฟ ซี นะครับนี่ พยายามให้ท่านได้เห็นนะ ห้าหกเจ็ดแปดผมเอาเป็นตัวยืนในงวดนี้นะครับในนี้ต้องติดตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าไม่มีในนี้ถือว่าหลุดเลยนะนะแผ่นนี้หลุดเลยถ้าไม่มีห้าหกเจ็ดแปด นี่คือหลักที่ผมใช้นะครับ ต่อไปผมเอา ตัวประกอบก่อนนะ <laughs> พระเอกค่อยทีหลังนะ ผมมาดูเด่นบนก่อนนะของเจ้า ฝันเป็นจริง งวดที่แล้วใช้เป็นตัวเอกนะใช้เป็นพระเอกตัดเข้าห้าสองงวดนี้เอามาเป็นตัวเทียบให้นะครับ คือเข้าบ่อยแล้วกลัวหลุดผมเลยเอาตัวนี้มาเป็นตัวเทียบนะ อยู่ที่ศูนย์ สอง สาม สี่ ศูนย์ สอง สาม สี่เอามาเป็นตัวเทียบนะ ผมกลัวตัวนี้จะเข้านะสองกับศูนย์กลัวมี ศูนย์ดังนะศูนย์นี่ กลัวจะมีผมก็เลยเอามาเป็นตัวเทียบ นะครับ อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งที่เอามาเป็นตัวเทียบเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คืออาจารย์แก้วเพชรนะ นี่คืออาจารย์แก้วเพชร เข้าต่อเนื่องนะเข้าต่อเนื่องปีนี้เข้ามา ครึ่งปีหลังนะครึ่งปีหลัง ปีที่แล้วทั้งปีเข้าบนสี่ตัวมาตัวตลอดปีปีที่แล้วนะผมเอาเป็นตัวหลักแต่ปีนี้หลุดหลุดขาดขาด พอมากลางปีหลังนี่เข้าเข้าดีผมเลยเอามาใช้เป็นตัวเทียบ อยู่ที่สาม สี่ ห้า แปดนะสาม สี่ ห้าและแปดนะครับเอามาเป็นตัวเทียบ เพื่อที่จะให้ตัวเลขน้อยลงนั่นก็คือตัวเทียบประโยชน์ของตัวเปรียบเทียบนะครับ อีกตัวหนึ่ง ทุกคนก็น่าจะรู้ดีมากที่สุดนะ แปดงวดนะที่ผมมามาลง ก็ถือว่าประสบการณ์สุดยอดของเขางวดนี้อยู่ที่สาม สี่ ห้า ไม่ว่าบนหรือล่างแหละต้องมีสาม สี่และห้างวดนี้ผมเอามาเป็นตัวเทียบ เพราะใช้ตัวหลักของเงินล้านไปแล้ว นะครับนี่คือตัวเทียบเด่นๆที่น่าจับตามอง คือถ้าตัวตัดไม่เข้าอ่ะตัวนี้เข้าอ่ะนะตัวนี้เข้าแน่นะครับ อีกอันหนึ่งน้องใหม่ในเครือข่ายเดียวกันของเขา นั่นก็คือลุ้นเจริญนะ อาจารย์ลุ้นเจริญขอบคุณท่าน อาจารย์ลุ้นเจริญนะ เจ้าของนิตยสาร สาม สี่ และห้า นี่คือตัวที่น่าจะมามากสุดนะ ผมว่านะงวดนี้นะ สาม สี่ ห้า ติดนะ ถ้าไม่ติดก็หงายหลังมีอยู่แค่นั้นนะ <laughs> เอามาดูพระเอกนะ พระเอกในงานนี้นะ ตัวตัดที่ผมว่ายังไงก็มี อยู่ที่เจ้าอินทรีทองนะครับ ไม่ใช่อินทรีทองนะ อินทรีแดงนะครับ งวดนี้ผมเอาเป็นตัวหลักเลยนะครับ หก เจ็ด แปด และเก้า ใช้ประจำมาสามงวดนะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะ ถ้ายังไงก็น่าจะเข้าอีกนะ เท่าที่ผมโยงมาเนี่ยเข้าทุกครั้งเลย ผมเลยเอามาใช้เป็นตัวตัดเลยนะ เป็นตัวหลัก อีกอันหนึ่ง ไม่ดูไม่ได้สำหรับงวดนี้ เป็นมวยหลักอีกอันหนึ่งที่ผมเอามาใช้นะครับ เห็นไหม ท่านเห็นหรือเปล่าล่ะ หินสีแดงนะ หก เจ็ด แปด เก้า ยี่ปัวออนไลน์ สอง สาม สี่ ห้า นะ ผมใช้ตัวนี้นะ นี่คือตัวตัดนะ ตัวหลัก ตัวตัดก็คือตัวหลักที่ที่จะเป็นตัวประกอบของเลขที่จะเข้าในงวดนี้ ขาดไม่ได้ ต้องมี สอง สาม สี่ และ ห้า นะครับ นี่คือ สอง สาม สี่ และ ห้า คำตอบจาก ทำไมผมไม่ใช้เด่นบน ทำไมผมไม่ใช้เด่นบนของ อาจารย์ฝันเป็นจริง เพราะเด่นบน มันมีศูนย์ด้วยนะ ศูนย์ สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้ก็ติด สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้ก็เลยเอามาเป็นตัวเทียบนะ ถ้าศูนย์ออกไปอยู่ข้างนอกตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะ นี่นี่เขาเอามา ผมกลัวศูนย์จะติด บางที เอฟ ซี ท่านใดชอบศูนย์อยู่นะ เรามาดูสิ่งที่ผมทำให้นะครับ งวดนี้ หันดูไปพลางก่อนผมหาปากกาก่อน <laughs> อยู่กับลูกกับหลานนะ ปากกาหลานเขาก็เอาไปเล่นนั่นเล่นนี่เราก็ต้องหาก่อนนะ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ถ้าท่านใดมีลูกมีหลานอยู่ด้วยก็จะประมาณนี้ ผมทำการตัดและก็เทียบให้ เอฟ ซี ไปแล้วนะ เพื่อจะให้ประหยัดเวลาไม่ต้อง เสีย เวลาดูมากมาย งวดนี้เลขตัดออกมาเหลือน้อยมากนะ ผมตัดขาดไปที่หลักศูนย์นะ ศูนย์ผมไม่ให้มี <laughs> เพราะว่าถูกตัดไปตัวนี้นะ ศูนย์หลุดเลยนะ ถ้าใช้สูตรนี้ หนึ่ง หนึ่งก็หลุดนะครับ หนึ่งก็หลุดบนนะ หนึ่งก็หลุดบน ศูนย์ก็หลุดบนนะครับ งวดนี้ มาติดอยู่ที่สองนะ สอง สองนี่เหลืออยู่ที่สอง หก สองเจ็ด แล้วก็สองแปด วันนี้เลขบนนะ ผมว่านี้ไม่พ้นกลุ่มตัวนี้นะ ผมพิจารณาดูจากสูตร สอง สาม สี่ ห้า มาแล้วนะ สอง สาม สี่ ห้า ติดนะครับ หลักสามนะ หลักสามเช่นกัน เหลือ สาม หก สาม เจ็ด แล้วก็ สาม แปด ตอนแรกนึกว่าจะติด สอง เก้า นะ มาดูตรงนี้นะ ผมนึกว่าจะติด สอง เก้า ไปด้วยนะนี่นะ แต่พอมาทางตัวเทียบไม่มีเก้านะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเก้ามาเก้าไปล่างนะ ในใจนะ แต่ถ้าเก้ามาแล้วค่อยว่าแล้วค่อยว่ากันอีกที หลักสี่นะ เหลือ สี่ หก สี่ เจ็ด แล้วก็ สี่ แปด ติดการบ้านตัวนี้ไปก่อน <laughs> ติ๊กไว้เดี๋ยวลืม นี่คือตัวเลขที่ผมตัดสุดแล้วนะ ตัดสุดแล้วว่าเอาให้เหลือน้อยที่สุด และตัวติดการบ้านเหลือไปที่ ห้าเก้า นี่คือตัวเลข นับรวมกันมัดเรียงกันแล้วเหลือ สิบชุด สาม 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 หนึ่ง นะครับ ตัดเรียงกันแล้วเป็น สาม หนึ่ง ถ้าสามเซตนี้นะ สามเซตนี้นะ เราดึงออกมาให้เห็นง่ายขึ้น อยู่ไหนกัน ก็จะเป็น สอง หก สอง เจ็ด แล้วก็ สอง แปด นะครับ ตัวสวยๆของตัวเลขงวดนี้ อยู่ที่ สอง หก สอง เจ็ด ผมเขียนผิดแล้ว ให้กลับตัวนะ สอง หก สอง เจ็ด เห็นนะ สอง หก สอง เจ็ด แล้วก็ สอง แปด นะ สามอยู่ที่ หก สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่ หกสามหกสี่ ผมลงมานี่เลยนะ เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่ แปดสามแล้วก็แปดสี่นะครับ แล้วก็เก้าห้าตัวสุดท้าย <coughs> นี่คือตัวเลขที่เป็นหัวใจหลักน่าจะติดมากที่สุดสำหรับงวดนี้นะครับ คิดว่าน่าจะมามากที่สุด มีอีกตัวหนึ่งนะ คือคู่นี้นะ คือคู่นี้นะ ถูกตัดแต่ก็ยังน่าน่าสนใจนะครับคู่นี้ ทำไมผมว่าน่าสนใจนะ ของอาจารย์เงินล้านเขาติดแปดนะครับ เขาติดแปด ของอาจารย์แก้วเพชรก็ติดแปดนะ นี่เอามาเทียบนะ ถ้าแปดมา มันก็จะเป็น แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง และก็แปดสอง ถ้าแปดมานะ ส่วนศูนย์หนึ่งสองเนี่ยมัน ศูนย์หนึ่งสองนี่เห็นไหม ศูนย์หนึ่งสองเนี่ย มันไปผ่าน มันไปอยู่กับ หกและเจ็ดนะ เพราะฉะนั้นแปด ถ้าแปดมา แปดมาได้ตัวเดียว นะ ถ้ามานะครับ นี่คือตัวนี้นะ นี่คือที่ผมบอกว่าผมติดการบ้านตรงนี้ไว้ให้ เพราะว่าถ้า เก้ามา ถ้าเก้ามา เก้านี่ไปทั้งบนและล่างนะ สวิงได้ทั้งบนและล่างนะ ก็จะมาคู่กับแปดนะครับ แปดมาจากไหน แปดมาจากมวยหลักของเลขเงินล้านตัวนี้นะ นะครับ นี่คือตัวที่จะเอามาใส่ อยากให้ เอฟ ซี วิเคราะห์ไปด้วยนะ ดูไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วย แล้วท่านก็จะเหลือตัวเลขไม่เยอะ เลขหลักจริงๆ เลขหลักจริงๆของเลขบนอยู่ที่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด ห้าถูกตัดด้วยออนไลน์นะ ห้าถูกตัดด้วยเลขออนไลน์ เพราะฉะนั้นเหลือตัวที่จะมาด้วยก็คือเลข เก้า นี่คือเลขห้านะถ้าห้ามาอยู่ห้าเก้าตัวเดียว ห้าเก้าเก้าห้าตัวเดียว ส่วนแปดถ้ามา อยู่ตัวนี้นะตัวหนึ่งนะเก้านะไม่ใช่แปดนะเก้านะถ้าเก้ามาอยู่ที่แปดเก้านะครับ ส่วนแปดถ้ามาก็ยกแผงนะสองแปด สามแปดแล้วก็สี่แปดนี่คือตัวที่ ที่ว่าน่าจะติด สำหรับงวดนี้เรามาดูมาวิเคราะห์เลขเทียบนะครับเอามาเลขเทียบ ผมมองไปที่เลขเทียบก็คือสอง สาม สี่ ห้านะ สอง สาม สี่ ห้านี่คือเลขเทียบ เรามาดูเลขที่น่าจะติดนะครับน่าจะติดในงวดนี้ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านี่คือเลขต้องติดเนี่ยต้องมีต้องมี เพราะฉะนั้นท่านชอบตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษต้องจับในในกลุ่มนี้นะในกลุ่มนี้ หรือถ้าไม่ชอบในกลุ่มนี้นะ เอาตัวนี้ยืนนะ แล้วเอา ตัวนี้ประกบ ตัวชน ตัวชนอยู่ที่หก เจ็ด แปดนะหก เจ็ดและแปด เพราะมันเป็นจริงๆผม ผมจะผ่านเลยนะแต่งวดนี้เป็นงวดส่งท้ายปีก็เลยชวนทำคณิตศาสตร์หน่อย มันเป็นเรื่องความน่าจะเป็นนะ เอามาถ้าดูในหนังสือก็จะเป็นเรื่องความน่าจะเป็นนะครับเปิดไปดูเรื่องความน่าจะเป็นแล้วก็จะเข้ามาประมาณนี้ เอามาใส่ชุดนี้สอง สาม สี่ ห้ามันก็จะได้สอง สาม สี่ ห้าเหลือตัวเดียว นะครับ เพราะฉะนั้น ทีนี้เรามาดูตัวเด่น ตัวเด่นฟันไปที่ สาม สี่ ห้านะสาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นชุดที่ติดสาม สี่ ห้า หก สาม หก สี่ หก ห้า หก ห้าถูกตัด หก ห้าถูกตัดด้วยตัวนี้นะครับ หก สาม หก สี่แล้วก็หก ห้า ติด สาม สี่ ห้านะครับ เจ็ดเช่นกันนะเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ถ้าเอาตัวนี้ด้วยมันก็จะเป็นเจ็ดสองนะแต่ละแต่เราเอาตัวเทียบลองดูนะงวดนี้จะเข้าไหม ตัวเทียบผมเอามาสามอาจารย์นะคือเด่นบุญ เด่นบุญแก้วเพชรแล้วก็แม่นจริงถ้าเข้าเนื้องวดหน้าเจอกันอีก <laughs> แต่ถ้าแต่ถ้าสอง ไอ้ที่ว่านี่นะ ก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้าถูกตัดแปดเช่นเดียวกัน แปด สามแล้วก็แปดสี่นี่คือเลขที่น่ามา คือถ้าหลุดจากนี่นะถ้าหลุดจาก สาม สี่ ห้านะหลุดจากสาม สี่ ห้า ตัวที่จะมาคือสองนะคือสองตัวนี้นะ คือสองกับแปด นะครับจำไว้เนาะ คือถ้าหลุดจากตัว สาม สี่ ห้าแล้วเนี่ย ตัวที่จะมาคือสองนะ ก็คือ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด อีกตัวหนึ่งที่จะมาคือเก้าคือ เก้า ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถูกตัดแต่แรกแล้วนะ แต่คือถ้าหลุดถ้าหลุดทั้งหมดเนี่ยตัวนี้เข้านะถ้าหลุดทั้งหมดแล้วตัวนี้เข้านะครับ คือถ้าท่านท่านใดมองมองเลขอยู่ก็เอาตัวนี้ไปเลยก็ได้ชอบเก้าอยู่นะถ้าใครชอบเก้าอยู่ทุกตัวสองตัว ที่จะเข้ามีห้าเก้ากับแปดเก้านะครับนี่คือถ้าท่านชอบอยู่นะ แต่ถ้าท่านไม่ชอบเก้า นะวางไปตรงนี้นะผมว่าไม่เลวเชื่อว่าน่าจะมี มาดูหลักร้อย หลักร้อยงวดนี้มาที่ ผมยังใช้ตัวเดิมนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองหลักร้อยนะ นะนี่คือหลักร้อย ตัวชอบตัวเดิมแปดกับเก้า ตัวชอบยังเป็นตัวแปดกับเก้า ชุดที่น่ามองนะชุดที่น่ามองผมมองไปที่ เก้านะครับ เก้าหกสี่ กับแปด เจ็ดสี่ นะ คือชอบไปทางเลขตัวนี้นะ มองดูคล้ายๆกับว่ามันน่าจะมีโอกาสมานะครับ นี่คือตัวเลขที่ผมว่ามันน่าจะเข้าอะ ระหว่างหกสาม หกสี่นะครับ เนี่ย แต่แต่เจ็ดนี่ผมยืนพื้นผมว่าน่าจะติดไปที่เจ็ดสามเจ็ดสี่นี่นะ ถ้าถ้ามาก็น่าจะเป็นแปด แปดเจ็ดสามแปดเจ็ดสี่นะ แต่ส่วนหกนี่น่าจะเป็นหกสามหกสี่เก้า เก้าน่าจะ ได้คู่แมทมากกว่านะครับได้คู่แมทมากกว่า แต่ท่านใดชอบเลขสองผมในในส่วนตัวผมว่าจะลงล่างไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะถ้าเข้าอย่างไงก็เข้าไปดูของ หัวใจหลักของเลขล่างนะผมลงไปแล้วนะ หัวใจหลักของเลขล่างไปที่เลขชุดนี้นะ แต่บอกตรงๆว่ามัน มันบนบนล่างๆได้นะท่านชอบก็จัดขัดก็ เอาตามนี้ก็แล้วกัน <laughs> ผมว่ามันน่าจะมาประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ เน้นไปที่สี่ชุดนะ ตัวรองก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนะตัวรองนะ เลือกเอานะครับเลือกเอาตัวชอบนะครับเลือกเอาตัวที่ชอบนะ ขอให้มันเป็นตัวที่ใช่ก็แล้วกัน <laughs> หลักร้อยอยู่ที่แปดกับเก้า อยากจะให้ เอฟ ซี ได้ได้มีเงินเพื่อ อย่างน้อยๆก็ได้ พาลูกหลานเที่ยววันปีใหม่นะพาเที่ยวห้าง ซื้อของกินของใช้ให้เงินสะพัดบ้างหน่อยก็ดี นะครับโอเคนะครับสำหรับเลขบนที่เป็นหัวใจหลักดึงให้สองชุดนะครับดึงให้สองชุด ยังไงก็ฝากดูนะครับสองชุดนี้ผมว่าน่าจะติดนะ ไม่รู้ตัวไหนแหละนะ ในวาระดีทีขึ้นจะขึ้นปีใหม่นี้นะ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกๆคน กับนิตยสารทุกๆฉบับนะทั้งกองบรรณาธิการนิตยสารทุกฉบับที่แอดหนุ่ยนำมาลง ขอให้ท่านมีพลานามัยแข็งแรงนะครับ มีความสุขเพื่อที่จะก้าวไปถึงปี สองห้าหกเก้า นะครับในอนาคต และขอให้ทุกคนพร้อมครอบครัวแฟนๆนะ มีความร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกคนนะครับทุกคนทุกท่าน เทินนะครับไม่เทินไม่ได้คนไทย ต้องเทินแปลว่ามากขึ้นมากขึ้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ของครอบครัวนะครับ มีความสุข ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ ในปี สอง ห้า หก และเก้า นะครับ อยากจะให้ทุกคน ร่ำรวยไปด้วยกัน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับวันนี้เอ็ดหนุยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ฝากเอาไว้ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุด ตัวเน้น สอง ชุดนะครับ เจอกันใหม่อาจจะเป็นคลิปสรุปสรุปแล้วนะ คลิปหลักหมดวันนี้นะครับ อ๋อเหลือวันสุดท้ายคือวันที่ตัวเลขนะวันเข้าห้องสอบ ก็จะเหลือซองละ ห้าพัน เอาไว้เรียกน้ำจิ้มในปีใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ